กระจ่างขึ้นมาทันที เผย 5 ผักสมุนไพรพื้นบ้าน ยิ่งกินมะเร็งยิ่งกลัว ที่มีสรรพคุณสามารถยับยั้งเชื้อมะเร็ง และต้านโรคร้ายได้สารพัดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราขอนำสาระความรู้เพื่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ โรคมะเร็งเป็นโรคร้ายแรงที่ไม่มีใครอยากจะให้เป็น ในปัจจุบันนี้แม้ว่าหลายๆ คนจะเริ่มหันมาใส่ใจในสุขภาพร่างกายของตัวเองกันมากขึ้น แต่บรรดาเชื้อโรคต่างๆ ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกันค่ะ และวันนี้เราขอนำสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับพืชผักพื้นบ้านของไทยกันค่ะ หลายๆ คนอาจยังไม่เคยทราบมาก่อนว่า ผัก 5 ชนิดนี้มีส่วนช่วยต่อต้านการเกิดของเซลล์มะเร็งได้ดีทีเดียวค่ะ หลายๆ คนคงอยากจะรู้กันแล้วว่า มีผักอะไรบ้าง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ขี้เหล็ก ผักพื้นบ้านของภาคใต้อีกหนึ่งชนิด ที่มีประโยชน์ไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งดอกขี้เหล็กมีสรรพคุณช่วยยับยั้ง และชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้ ซึ่งในส่วนของดอกนั้น ให้นำมาใช้ทำแกงขี้เหล็กได้ค่ะ และส่วนของแก่นขี้เหล็กยังช่วยรักษาโรคมะเร็งต่างๆ เช่น มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ 2. สะเดา ผักพื้นบ้านรสชาติขม นิยมนำมากินกับปลาดุกย่างและน้ำปลาหวานค่ะ ซึ่งสะเดามีประโยชน์ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงธาตุในร่างกาย ช่วยถอนพิษไข้ ขับเสมหะ แก้อาการท้องผูก และช่วยขับลมค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดเนื้องอกและมะเร็ง เนื่องจากในเปลือกใบและผลของสะเดา มีสารลิโมนอยด์และสารโพลีแซคคาไรด์ค่ะ 3. ผักชีลาว ผักชีลาวเป็นผักพื้นบ้านอีกหนึ่งชนิด ที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยขับลม แก้วิงเวียนศีรษะ ต้านอนุมูลอิสระ และรวมไปถึงเสริมภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย และที่สำคัญเลยก็คือสามารถช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยค่ะ 4. ผักติ้ว ผักติ้วเป็นผักที่ชาวบ้านทางแถบอีสาน สามารถหามากินกันได้ง่ายๆ ซึ่งผักติ้วมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ต้านมะเร็งตับได้อีกด้วยค่ะ 5. ผักขยง ผักขยง หรือผักกระแยง เป็นอีกหนึ่งผักพื้นบ้านที่พบมากในแถบภาคอีสานค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงมีฤทธิ์ต่อต้านเซลล์มะเร็งได้ เช่นกันคนอีสาน มักนำมาประกอบอาหารประเภทลาบ แกง หรือจิ้มน้ำพริกค่ะ และจะเห็นได้ว่าพืชผักสมุนไพรไทยที่มีอยู่ตามท้องถิ่นนั้น มีฤทธิ์สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็ง และให้ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจากนานาสาระเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ